กินพอแล้วเหรอ ไม่กินแล้วเหรอ
เอาละ กินน้ำ โอ้กินน้ำ อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลค์แล้วจะติดตามกลับนะคะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว เมื่อกี้กินฟักทองน้ำกะทิ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ ลูกสาวคนโตซื้อมาให้นะคะ นี่มีอีก นี่อยู่ในถุงก็มี แฮ่ น้ำเต้าหู้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ เออพ่อชูสองนิ้ว <laughs> ฮ่า พ่ออย่าหลับนะ มันเพิ่งถ่ายนะ
อืม
ทำอะไรก็ได้ก็ก็แก๊กๆนะ พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรเปล่า แม่อิ่มแล้วนะคะ แม่กินข้าวอิ่มแล้ว เข้าห้องนอนแล้ว เข้าห้องไปพักผ่อนในห้องแล้ว <laughs> ตอนนี้เวลาก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง ทุกท่านทานข้าวเช้ากันหมดแล้วเนาะ ไปทำงานกันแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณที่เขาใจเข้าใจให้นะคะ สองพันไลค์นะคะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ